เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาเอาดิอ้าวเรียบร้อย เสร็จเลยไหมล่ะ อ้าวเสร็จเรียบร้อยครับ กินไปเรียบร้อยครับ กินเสร็จแล้วก็ ไปไหนต่อ ไปไหนต่อ กินเสร็จแล้วไปไหนต่อ ไปไหนต่อ โห เรียบร้อยเลย ไปในความมืดแล้ว บอกแล้วอย่าซ่า ยังไม่หนีเลยนะ ยังไม่หนีเลยนะ ฮะกินต่อ กินต่ออีกมันยังไม่อิ่มยังไม่อิ่ม ยังไม่อิ่มดูใกล้ๆครับใกล้ๆครับ ดูมันใกล้ๆดูมันกินใกล้ๆนะครับ เป็นไงล่ะ งับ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  เป็นไงล่ะเอากินเข้าไป แน่จริงอ่ะกินเข้าไป ดูตัวครับดูขนาดตัวมันครับ ขนาดตัวมัน อิ่มยัง ไปแล้วไปแล้วจะจับหางมันครับดูมือผมนะครับจะจับหางมัน ถ้ามัน อุ้ยจับไม่โดนไปแล้ว ฮะ คาปากละสิ คาปากละสิ มันจะจับหางมันครับ เฮ้ย เฮ้ยคาปากละสิ ติดปากอะ มันติดปากอะ เฮ้ยเฮ้ย ตกใจหมด <laughs> ไปไหน จะไปไหน จะไปไหน ไปไหนโอ้ไปแล้ว